เราชิงชนะเลิศกันแล้ว QR ครับ QR PW รุ่นนี้โปรเพศด้วยโอ้โห สามรอบสนามกันด้วยเอาแล้ว เราคงต้องใช้เวลากันพอสมควรเพราะฉะนั้น24 คันครับบังลมโนวิดเอารถเข้า ในรุ่นนี้โอช็อตจากขนมปังเดซีเมต รับไปอีก500 บาทด้วย แจกกัน10 รางวัลครับแป๊บเดียวครับหมายเลข55ตามมาด้วยอันดับที่2ตีน้อยครับอันดับที่3เป็นอันดับที่3เป็น SK เอาละเดี๋ยวผมดูก่อนรุ่นนี้อ้าวรุ่นนี้ไม่ได้ชิงแชมป์ไม่เป็นไร รับเงินรางวัลในสนามก็แล้วกันมีรถเด็กในโครงการด้วยแหมทำได้ดี แจก10 รางวัลครับแป๊บเดียวฮะหมายเลข55เนี่ยแหม พอได้โฮช็อตไป500 บาทนี่ก็บอกแหมลุงเอ้ยมันมีกำลังใจดีเหลือเกินขี่แล้วแลมีความสุขเหลือเกินก็ใช่นะสิก็หมดไป500 บาทแล้วนี่นะเอามีรถเด็กในโครงการร่วมสนุกกันด้วยสนุกสนานกันไปครับให้กำลังใจเด็กๆกันไป24 คัน24 ชีวิตเตรียมตัว ต้องเปิดกล้องดูที่ใช่เปล่า เร็วเลยลูคัสเห็นแม่เชียร์อยู่บนเวทีเนี่ยเบอร์ไหน แม่เวทนาเบอร์24เหลือเกินนะ ดูเถอะไปเรื่อยๆไอ้หนูขาไม่ต้องการครับ มันบอก ทำไมชีวิตมันท้ออย่างนี้วะเนี่ยก็กินทุกวันใช่ไหมครับ กินทุกวันป้ายังดูเหลือสองรอบอีกเหรอโอ้ตายแล้ว เอา24 คันอย่าให้หลงนะชิ้นละ12 44มาสวยโอ้โหลูคัสแหมเด็กลูมาแล้วอยู่ที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้เนี่ย นั่นแน่ ช่องไหนแซงรถเขาลูกคัดด้วยโค้งนั้นลุงเหี่ยวบอกแล้วห้ามล้มนะให้หุบนั่นน่ะเป็นโค้งห้ามล้ม ใครล้มแล้ว FK อ้าวยกรถให้หน่อยแม่เมื่อกี้ก็รู้สึกว่ายังอยู่ที่3ติดไม่ติดติดไม่ติดติดไม่ติดยกรถขึ้นมา เอาแล้ว FK หลังจากที่ล้มไปแหมเสียตรงครับแหมจะลงอีกครับเสียตรงเสียตรงเก็บทรงมาอยู่เก็บทรงมาอยู่เรียบร้อยเลยลูกัสใจ FK ไปแล้ว เอ๊ะลูกัสมันไปที่ เด็ดเอา หมดสองคันนะสลับไปสลับมา เอากันแล้วครับตอนนี้วิ่งกัน3รอบด้วยตอนนี้เตรียมความพร้อมอยู่รุ่นต่อไป ยางเดิมชาวบ้าน MX2 ครับ CDJ MX2 CDJ เตรียมตัว MX2 CDJ เตรียมตัว เอารถเข้าเกตสตาร์ทต่อจากมังลงโนวิดครับ CDJ ครับ